กำลังเรียกอยู่ดีๆหายไปไหนนกป่า เจ้ากุหลาบกำลังเรียกอยู่ดีๆ บินออก บินออกมานี่เลย บินออกมานี่เลยโอ้ เออเจ้ากุหลาบเอ้ย บินออกมานี่เลยครับ มาต้นใหญ่เลยโอ้ พลาดเต็มอีกแล้วเจ้ากุหลาบมีแต่นกไม่เหยียบ เจอแต่นกป่าไม่สู้ ออกมาฝึกครั้งที่หก หวังว่าจะมาหา มาหาเฉลยให้ได้สักตัวก่อนนะครับ ป่านนี้ก็ นกป่าก็ เจอนกดุมาสองตัว ไม่เหยียบทั้งสองตัว เข้าไปรวมต้น เจ้ากุหลาบทั้งเรียกทั้งคู่ ครึ่งชั่วโมง นกป่าไม่เหยียบแล้วก็บินออก น่าเห็นใจเจ้ากุหลาบนะครับ เก่งแล้วแต่ขาดความหมานนะครับ เขาก็เรียกตลอดคู่ตลอดนะ ผมก็นึกว่าน่าจะได้แต้มนะกลับไม่ได้ นกป่าบินออกอีกโอ้ นี่สวนยางนะครับ มาถึงสวนยางเลยนะครับ นกหมายนะครับหมายนกที่ โตปีที่แล้วไม่ได้นะครับ นี่มาอยู่ด้านหลังนี่ครับ ต้นใหญ่ บินออกมาอยู่ต้นใหญ่ อีกรอบหนึ่งอ่ะเจ้ากุหลาบ สู้อีกสักยกหนึ่ง ตอนที่นกกำลัง ตอนที่นกป่าเข้ามาสู้กับเจ้ากุหลาบ ตอนนั้นผมไม่ได้บันทึกนะครับเพราะว่า มีสายโทรศัพท์จากอาจารย์เข้ามานะครับ ผมก็เลยไม่ได้บันทึก ตีตะไลขึ้นอีกแล้วไปนู่นเลยนะครับนกป่า ไม่สู้นะครับ ถ้านกป่าสู้ป่านี้เหยียบแล้ว นกป่าเริ่มเยอะแล้วนะครับ ที่แรกผมนึกว่าเจ้ากุหลาบจะแพ้แล้วนะครับนึกว่าจะแพ้ นกแพ้ก็คือนกที่นอนนะครับ เวลานกป่าเข้าเรียกเขาไม่เหยียบก็นอนเฉย ใส่ขน แต่อันนี้ไม่มีแบบนั้นนะครับ อ้าวว่ายังไงติดตามกันต่อครับ ถือว่าเรื่องเก่งเนี่ยผ่านแล้วนะครับแต่ยังขาดความหมานนะครับ ว่าจะทำยังไงให้เจ้ากุหลาบได้แต้ม กับ เขาบ้างนะครับ คู่อีกแล้วเจ้ากุหลาบคู่อีกแล้ว นกป่าอยู่ด้านบน เห็นตัวอื่นบินใกล้เข้ามาก็เลยไล่ นกป่าตัวนี้ไล่ พอไล่เขาไป ก็กลับมา เข้าต้นรวมกับเจ้ากุหลาบเหมือนเดิม แต่เสียดายผมใส่ต่ำไป